มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพไป่ทาคน นายแบบดังเมียนมา ล่าสุดนะคะโกนหัวบวชพระแล้วค่ะ ฮอตอย่างต่อเนื่องและเชื่อว่าสาวไทยหลายคนจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับนายแบบหนุ่มชาวเมียนมาไป่ทาคน ที่ทั้งหล่อทั้งสูง สูงยาวเข่าดี มีลุคเซอร์โดนใจสาวๆเพียบเลยค่ะ ล่าสุดนะคะได้เคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม โดยเผยภาพขณะที่บวชเป็นพระภิกษุนะคะ พร้อมระบุข้อความซึ่งแปลได้ว่า ใช้เวลาในช่วงปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด บวชพระเป็นระยะเวลา สิบ วัน ซึ่งรู้สึกสงบและรู้จักตัวเองมากขึ้น ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นก็มีธัญญาธัญเรศเองตระกูลที่เข้าไปอนุโมทนาสาธุด้วยเช่นกันค่ะ ทางทีมงานเองก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ